นะตั้งหลายสายเลี่ยงกันอยู่ครับ
โอ้ โอ้ ไล่ระดับไปเลยครับนี่ อืม
ดอกแง่งครับผม
งามคูเลยครับนี่
ตัวหมูอยู่ครับผม
เมนครับนี่เบาครับ
นี่ได้ไข่ยังไง
เมนครับ อืมนี่ครับ
เบิ่งขึ้นแล้วครับผมโอ้
อืม โอ้ดอกนี้บ่ได้ครับนี่ขึ้นล่ะ อืม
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 เห็ดนาเลยครับผม
เป็นจุ่มเลยครับนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี่น้องสุภูสุขคนครับผม มาพอกับสองบอยแล้วครับผม
เลาะปลาเลาะโขกคือเก่าครับผมมื้อนี้
เมียนครับผม ยังอยู่ลำพูนคือเก่าเด้อครับพี่น้องแต่เปลี่ยนดอยครับผม
ครับ
มาขึ้นเมืองดอยนี่จักมีเห็นอย่างแน่นะครับผม
อืมเป็น
แต่มากับพ่อเลยดิ
ที่จังเป็นตะมีให้ผึ่งเนาะ
เมียนครับนี่พอแล้วนี่พอแล้ว
บอกไปสันซื่อๆแต่บางพ่อแล้วล่ะครับผม
เมียนครับผม
ไปบรอสาทำเพลงครับผม
เห็ดเพิ่งเขา
โอ้ยดอกงามๆเลยครับผม
เมื่อเห็ดเพิ่งสิว่าบ่มัน นี่
ไปมีอีกครับผม
พี่พี่เพิ่งเขา พี่ไม่ใช่เห็นไหม
พี่เบาเอาตัวนี้ก่อน ใช่ล่ะ
พี่พี่ตัว เห็ดเพิ่งสาดครับผม
ไม่ถึงดอยนี่กำลังออกครับผม
เมียนครับ เห็ดเพิ่งสาดออกเห็ดละโงกออกดิ
แม่นครับ หาจังหน่อยครับผม เห็ดผึ้งสาบนี่แซ่บแซ่บเลยครับผม
โอ้ ย เมนครับแกงหวานครับผม
น่ะเต็มเลย
เห็ดละโงกออกแค่ ครับเอาดูดีกว่า
สองดอก อืม
อืม
ฮะผมสิเริ่มแล้วเปล่าเนี่ย
เนียน นี่ เพราะว่า
งกหยังเบิ่งกันนะเปล่า
ละโงกขาวครับผม เพราะว่าเห็ดเอ่อเห็ดผึ่งสาดมากเห็ดละโงกมากครับผม
อ๋อเห็ดละโงกบานครับผม
เนียนครับผม
ทั้งไข่ทั้งจูม
อืม ละโงกเหลืองครับโอ
ละโงกพี่น้อง้
ย เปลี่ยน
นี่แต่ไข่ใหญ่ครับผม
เปลี่ยนดอยใหม่มาพอเห็ดละโงกครับผม
แมนครับ
เพิ่นว่าเห็ดละโงกออกว่าสั่นก็เลยมาเบิ่งครับ
โอ้
โอ้
ย
นี่เป็นหน่อยปวดเบาครับ
มีแต่ไข่ใหญ่ๆ
นี่นะครับ
โอ้
นี่ครับ เนี่ยข้าเดี๋ยวหน่อยมันก็ขึ้นมาอีก
แม่นครับ
อืมนี่ครับผม
เห็ดลังแหล่ครับผมงามๆเลย
นั่งแต่สีชมพูเนาะ
แม่นครับ สีข้าวแบบนี้เลย เนาะผมมองเห็นละโงกตั้งไว้
ดอกหน่อยมันกำลังขึ้นครับ อืมตัวเป็นแห้ง
ห่อนแห้งเนาะ
แม่นครับ ขนาดฝนมาตกมือเดียวได้นี่
นี่
โอ้ดังหกล่ม
แม่น ละโงกน้อยครับผม
นี่ หมูเหลืองกับดอกซ้ำนี่ละ ห้องนี้ได้เป็นหมูเอ้ยหมูสามหมูสี่ เห็ดดอกเนี่ย แต่ว่าเพิ่นออก ได้หลายมือนะดอกบานก็ยังมีอยู่
โอ้ย ดอกใหญ่
นึกว่าปู้ยหยัง เนี่ย ดอกยังไงครับผม อืม
ครับอีกดอกนึงสีเหลือง
ดอกบานก็มีเนาะ
นะตั้งไรสายเลี่ยงกันอยู่ครับ
โอ้ ไล่ไหลดับไปเลยครับนี่ อืม
ดอกแห้งครับผม อ๋อ
เดี๋ยวงูขาวเด้อครับนี่มัน
แห้งครับผม นี่ เหลืองใหญ่ครับผม
อืม นะครับ เฮ้ย งามคูเลยครับนี่
ตัวหมูอยู่ครับผม
เมนครับนี่ เคยพบเคยพอดอกใหญ่ปะนี่ครับ
ไหนเนาะจุ่มนี่ครับผม
ดอกใหญ่สิได้บ่
ได้
ได้อยู่
เอาไปแกงครับผม
ดอกนี้บ่ได้แล้ว
ไป
โอ้พี่ดิ เห็นอยู่พี่ เฮ็ดเพิ่งเข่า
ที่เป็นเขาก็มีครับผม
อืม อืม
เห็ดนาเลยครับผม
เป็นจุ่มเลยครับนี่ ตัวนี้ดอกน้อยไว้
เห็นแล้วบ่
หมดแล้วครับ
โอ้ยคุณครับผม เอาไปปิ้งตามป่นครับ
แมน
โอ้คืออยากแท้ครับ
นางงนี่ปนไหนเด้อครับพี่น้อง
แม่นครับ มันกำลังบานใหม่ครับผม
แมนครับ ปนก็ได้แกงก็ได้เลยนี่
แต่ว่า ขาสองเบาสิบ่ไปนำเด้อครับผม
ไอ้ปอขาคนเนาะ
ครับเชื่อเพิ่น สปอร์เพิ่นส่วนจาก
แมนครับ โอ้ยดอกบางไงเลยนางโง่โอ้ย
แม่ยังเลย
เพราะว่าสปอเพิ่นกระโลนลงมาปอกขาเนาะ
แม่นครับผม สองอันบ่เอาหรอกมันดีแค่
ตัวนี้ปล่อยเพิ่นซะ
ครับ
พี่เด็กสองจุ่ม โอ้ยผมเป็นจุ่มเลย
แม่นครับ พี่บ่าวเจ้าบ่เห็นไหมนี่
เอา ดูข่างกันได้ไหมบ่
พี่น้องครับว่า บ่าวต้นคือสิบ่เอาเนาะ โอ้ยเก่ง
นี่นะ พี่น้อยเพิ่น
เอาได้อยู่บ่
เอาได้อยู่
เป็นจู้แมงแกงเสีย
หางานให้ข่อยแล้วนะเจ้า หน้างางงาก ไง นี่นะแกงแซ่บครับ
นี่ได้บ่
ใส่
นี่ ได้บ่
ไป
นี่กำลังแข็งเสียบๆคำสิ
แมนครับ
ซ้ำนี่ นี่คืออะไรได้บ่โอ้ขึ้นล่าเบิด
โอ้ยขืนล่าเบิร์ดครับคุณบุญครับคุณ
ดอกมันหน่อยเนาะจุ่มๆ
แมนก็น่าเป็นจุ่ม
กำลังสิบานครับ
แมนครับ โอ้ย ดอกบางใหญ่นะครับ ขึ้นล่านครับ
นี่ครับ โอ้มีแต่ดอกงามครับ
อืม แมงฝนมาตกแห้งงามเนาะ
นี่ครับ
อืม
เต็มตาเลยครับผม
ตาบอกไงเลยครับ
เห็ดไข่สามดอกครับ
อุ้ย ดอกแข็งแข็งงามๆนะครับ
อีกครับอีกดอกหนึง
เห็ดดอกเน่า
ได้ปะ
ได้ เอาไปปิ้งครับนี่
ไปจักเห็ดไข่ไปจักเห็ดนาเลียไปจักเห็ดระโงกกันครับผมไปจักเห็ดผึ่ง
แมนครับผม ดอยเดียวกันเลยเนาะ อืม เขาเจ้า บ่เห็นบ่นี่
มีจุ่มนึงครับ
อืม ขึ้นมาทางนี้มีเห็ดไข่เนาะ
แม่นครับ เบิ่งที่ละครับผมโอ้
อุ้ย โอ้ดอกนี้บ่ได้ครับนี่ขึ้นล่า
นี่
อืม
โอ้ยงามแห้งครับ
นี่ครับผม
แม่น ได้อยู่ครับ
ได้อยู่แข็ง
ขึ้นมา
ไหนโอ้ ได้ละ ได้แล้ว อืม โอ้เม็ดหน่อยส่วนไหม
แม่นครับ อีกดอกนึง
ใช่
อืม
ดอกเดียวนี่บ่
แม่นครับ อีกจุ่มนึงครับ
จะมาเป็นไข่กับแม่
มองว่าจุ่มนะครับ
แม่นครับ
เห็ดตะไคร้ก็มีครับ
ใช่สองคืน
นี่ครับ
ขนาดจุ่มเท่านี้ก็หอมเนาะ
แม่นครับ ครับเห็ดระโงกบ่
เดี๋ยวนะ หากองร่วมก่อน
ซ้ำๆเลยครับผม
เมนครับผม หมานคือเก่าครับ
มันคักมันแน่ครับผมมื้อนี้
เมนครับผม
สองบ่าวบ่ได้เลี้ยงกับตาใหม่เด้อครับ นี่
เมนครับ
เห็ดระโงกก็สิได้หลายเติบอยู่ครับผม
เห็ดละโงกได้ประมาณโลนึงอยู่นะครับผม
ครับ
หมานสารพัดเห็ดครับเห็ดละโงกเห็ดเพิงเห็ดลังแหล่เห็ด
ครับ
ตะไคร้ครับผม
แม่นครับผม
แล้วก็เห็ดถ่านอีกสองสามดอกครับสองมาจะไปกินเองครับผม
แม่นครับ โอ้
อุ้ย
ย เห็ดเครื่องหลากหลายเนาะเห็ดระโงกงามๆครับผม
เมนครับผม เห็ดเผิงเขาก็ได้เนาะ
ครับ เอามื้ออื่นสองบ่าวค่อยมาเลาะเบิ่งใหม่ครับผม
เมนครับผมนี่
มื้อนี้มาสวยเติบครับผมกว่าสิได้ขึ้นดอยเนาะ
อู้ ขึ้นดอยนี่ก็ หาโมงสี่สิบครับผม
แม่นครับผม
สุดยอดครับมันนี่ถือว่าหมานเติบ
โอ้ตาใหญ่ครับผมต้น
โอ้ย
เอากอดเบิ่งมาต้น ดูล่ะ
โอ้
บ่แม่นน้อยๆเด้อครับผม
อันนี้พอดีครับนี่
<laughs> เอาอลังการความหมานคือเก่าครับผม
แมนครับผม
ขอบคุณพี่น้อง ทุกท่านเด้อครับที่เขามาร่วมเดินทางมากดไลค์กดแชร์มาคอมเมนต์ มาพูดคุยกันครับผมถ้าสองบ่าวตอบคอมเมนต์บ่เบิดกะสองบ่าวก็ขออภัยหลายเด้อครับผม
แมนครับผม นี่แหละครับสองมากันหาผลงานดีๆเห็นงามๆมันพี่น้องได้เบิ่งอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้
ครับผม
หลากหลายเห็ดหลากหลายชนิดครับผมหลังงัวก็กำลังเริ่มมากครับได้ไข่หลายเติบอยู่ครับมื้อนี้
ครับ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวสิขอตัวลากลับบ้านก่อนครับไว้พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผมมาลุ้นว่ามื้อสองบ่าวพาพี่น้องไปทางไหนครับผม
แม่นครับผม
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากลับบ้านก่อนครับมาต้นสวัสดีครับ
บ่าวภูมิสวัสดีครับ
ฮักหน่อยๆฮักนานๆเด้อครับพี่น้อง
ไป จังพอกันมือหน้ามือหลังครับมือ
เมนครับผมไป
ครับ